นี้กราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ มาเป็นตัวแทนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็กราบเรียนนะคะ ท่านผอ.นกนะคะณปภาอาจสิรินะคะ แล้วก็ท่านวัชรินทร์บุญคงนะคะ แล้วก็อาจารย์ รองวีนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆแม่ก้อยขอเกริ่นก่อนนะคะ คือตัวแม่ก้อยนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ค่ะตัวแม่ก้อยนะคะเพื่อนขาสามารถ ติดตามแม่ก้อยได้นะคะ แม่ก้อยชื่อจริงๆนะคะอัยดาชัยพันธ์นะคะ แม่ก้อยทำ YouTube Channel แล้วก็ TikTok แล้วก็ออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ผู้ติดตามทั้งหมด 2 ล้านนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้แม่ก้อยจะมาบอกว่าคือ ที่บ้านแม่ก้อยนะคะ คุณป้าคุณลุงทุกคนนะคะ 5 คนเรียนที่นี่ตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะ เรียนที่โรงเรียนศรีเทพบาลตั้งแต่รุ่นแรกเลยคือ คุณป้าคุณลุงเรียนที่นี่หมด แล้วก็ลูก3 คนของแม่ก้อยนะคะ เรียนที่นี่หมดเลย ก็ขอขอบคุณ <laughs> ท่านผอ.นกมากๆค่ะ คือจะบอกว่า โรงเรียนศรีเทพบาลอ่ะ ดีมาก <laughs> แม่ก้อยจะพูดเลยแบบพูดไม่เขินเลยคือแบบว่าโรงเรียนศรีเทพบาลอ่ะ ให้อะไรมากกว่าที่เพื่อนๆคิด ดีใจกับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่เลือกโรงเรียนศรีเทพบาลค่ะ คือ ขอบคุณมากๆค่ะ อันดับแรกเนาะคือเวลาเราส่งลูกมาเรียนเนาะเราอยากให้ลูกเรียนที่ดีๆนะคะ โรงเรียนศรีเทพบาลค่ะ ให้สิ่งนั้นกับเพื่อนๆได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะเรียนโรงเรียนสตรีโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะคะ ได้สิ่งนั้นค่ะ แล้วก็ สอนไม่ว่าจะเป็นวิชาการภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษได้เลยพี่ไกด์ลูกชายแม่ก้อยนะคะ เข้าห้อง IEP โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะคะ ก็ติดอันดับต้นๆของโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลค่ะ แล้วก็พี่โกกิพิยดาชัยพันธ์ก็เรียนที่นี่เหมือนกันค่ะ ก็สอบติดโรงเรียนสตรีชัยภูมิเหมือนกันค่ะสองคนนี้จะแยกกันใช่ไหมคะทำไมไม่เรียนโรงเรียนชายเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็จะแบบว่าให้ลูกๆอะค่ะ ให้เขาไปเรียนที่ต่างกัน เพราะผู้หญิงก็ควรอยู่โรงเรียนสตรี ถ้าผู้ชายก็อยู่ชัยภูมิภักดีชุมพลเนาะค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนที่คนเล็กของแม่ก้อยนะคะ น้องกิ๋ว พี่จิรดาชัยพันธ์นะคะ อยู่ป.6 ปีนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็น้องน่ารักมาก คือจะบอกความประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือลูกแม่ก้อยอ่ะทุกคนนะกว่าเด็กๆจะโตเนาะเข้าที่นี่ตั้งแต่อนุบาลแล้วลูกๆอ่ะจะแบบจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องกิ๋วคนเล็กอ่ะเขาอ้วกที่โรงเรียนอ่ะ แล้วคุณครูอ่ะบอกให้แม่ก้อยอ่ะมารับ แล้วทีเนี้ยแม่ก้อยก็เข้ามาเอง แล้วคุณครูอ่ะไม่เห็นแม่ก้อยอ่ะ คุณครูอ่ะก็เช็ดอ้วกเช็ดอะไร แล้วก็พาลูกเราอ่ะอาบน้ำซักผ้าแล้วก็ห่มผ้าห่มให้ลูกของเราอ่ะ ก็คือเป็นความประทับใจเลยแบบว่า คือแม่จะบอกว่าจะมีใครคะดูแลลูกเราอ่ะ เหมือนลูกตัวเองอ่ะ คือแม่แอบมองอ่ะ คุณครูอ่ะไม่เห็นแม่ก้อยอ่ะแม่แอบมองอยู่ไกลๆอ่ะ แต่คุณครูอ่ะเช็ดตัวลูกเราอาบน้ำเช็ดอ้วกอ่ะ คือ ประทับใจมากคือคุณครูทุกคนน่ารักแล้วสำคัญนะคะเรื่องวิชาการได้อยู่แล้ว ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนนี่ได้อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็นิสัยของคุณครูอาจารย์น่ารักมากเวลาเราไปไหนนะ ไปตลาดไปที่ไหนนะคะ คุณครูจะดิ่งมาหาเรา สวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะแล้วแบบขอบอกว่าคุยแล้วไม่หนีค่ะ คุยอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะปลีกตัวออกมา <laughs> น่ารักทุกคนค่ะ แม่ก้อยขอบอกไม่ว่าจะเป็นคุณครูรุ่นไหนนะคือลูกชายแม่ก้อยก็อยู่มหาลัยกรุงเทพแล้วเนาะก็ปี 3 แล้ว ก็คุณครูไม่ว่าจะเป็นกี่รุ่นกี่รุ่นนะคะ น่ารักหมดทุกคนค่ะเพื่อนๆเห็นเราที่ไหนเนี่ยขอบอกว่าดิ่งเข้าหาค่ะไม่หลบไม่หลบคือ คุยกับเราดีมากคือจนกว่าเพื่อนๆจะหนีคุณครูอะ <laughs> น่ารักมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วสำคัญแม่ก้อยก็จะบอกว่า ประทับใจทุกอย่างเลยก็คือท่านผอ.นกนะคะ แล้วก็ท่านวัชรินทร์อ่ะคือมีแบบมีแนววิชาการอะไรมาเสริมให้ลูกๆของเราค่ะ เสริมดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะวิชาการต้องมีเนาะเพื่อนๆเนาะใครลูกๆอยากจะไปเป็นหมอไปเป็นพยาบาลอะไรต่างๆเนาะแล้วก็เสริมความรู้ทักษะนะคะ เป็นภาษาเป็นว่ายน้ำสุขภาพ โรงเรียนศรีเทพบาลมีให้เพื่อนๆค่ะ ก็จะบอกว่า คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่เลือกเรียนโรงเรียนศรีเทพบาลพูดเหมือนมาเชียร์เนาะ <laughs> แต่ขอบอกว่ามาจากใจทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีสคริปต์ค่ะสดทั้งหมดเลย แล้วก็ขอขอบคุณท่านวัชรินทร์มากๆค่ะ แบบว่าคือสามีภรรยาเนาะต้องเป็นแนวร่วมเดียวกันเนาะคือทำให้โรงเรียนศรีเทพบาลอ่ะ ดีทุกด้านมากๆเลยขอบคุณมากจากใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนาะวันแม่เนาะเราก็ รักลูกทุกคนอยู่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนแล้วแม่ก็จะบอกเทคนิคนะคะ คือลูกของเราอ่ะเขาจะมีสิ่งที่ชอบเพื่อนๆไปสังเกตนะคะ ลูกชอบอะไรไปหมั่นสังเกตนะคะ เราอยากให้เก่งวิชาการถูกต้องแล้วค่ะ แต่ต้องไปสังเกตลูกว่าลูกชอบอะไรเป็นพิเศษ เพื่อนๆไปสังเกตดีๆ ไม่ต้องไปทักไปท้วงเขานะคะ และสนับสนุนเขาค่ะ ให้เขามีโอกาสทำในสิ่งที่เขารักนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณโรงเรียนศรีเทพบาลขอบคุณท่านผอ.นพวัชรินทร์ค่ะ แล้วก็ดีใจกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ เก่งและก็สวยน่ารักทุกคนค่ะ ดีใจที่ได้มาพูดวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือ